วันนี้เสนอตอนอาบน้ำ Hello Abubu จะเป็นยังไง เริ่มค่ะ จับค่ะ
หวี
หนีหนีต้องจับนะคะอย่างนี้ นี่นะคะ อาจจะดูโหดร้ายนิดนึง แต่ว่าเราต้องอาบน้ำเขานะคะ ยิ่งเขาโตแบบเหมือนเขาจะเหม็นเร็วขึ้นด้วยนะคะ น้ำเนี่ยอุ่นมากๆนะคะ เกือบจะร้อนเลยเขาถึงจะแบบโอเคนะ ถ้าเป็นน้ำที่ไม่อุ่นเนี่ยเขาก็จะแบบตะกายนะคะ โอ้มองกล้องด้วย เก บูทำได้แบบ ชอบไหม
ไม่น่าชอบ
เราก็จะใช้สบู่ที่อ่อนโยนนะคะ สบู่เด็กแหละ ถูก้น ถูหัว นวดหัว คือมันต้องแบบอาบให้เขาชินนะ ไม่งั้นเขาจะไม่ชิน อันนี้ขนหูเริ่มยาวแล้วอะ ชอบไหม ชอบไหม ฟอกสบู่ เราอาบน้ำต้องถูสบู่ เธอก็ไม่เคยอยู่ ขนหูแหลมเลย ถูสบู่หาง อ่ะ นี่นะคะ กระมังจะต้องกว้างพอ ถ้าเขาจับขอบแล้วเขาจะตะเกียกตะกายนะ แต่บางตัวเขาก็อาบน้ำง่ายมากเลยนะ บูบูนี่ถือว่าแบบอาบน้ำง่ายแต่ตะไบเล็บยากอะ ใช่ไหม พยายามระวังอย่าให้โดนตานะ
เดี๋ยว
บอกไอเนี่ยแหละ
โอเคอีกด้านหนึ่ง
ถูอีกด้านหนึ่ง การถูสบู่แบบเห็นชัดมากนะ อาบน้ำ ใจเย็นๆ นี่คือมัชเมลโล่นะคะ คือ
กินไหม
เห็นไหม มัชเมลโล่เป็นอะไรที่เขาชอบมาก แต่ว่าต้องให้น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นแบบ ใช่จะให้มัชเมลโล่แค่ตอนอาบน้ำตะไบเล็บ แล้วก็ตอนฝึกจับนะคะ
อืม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 
บูชอบนวด
อืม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 
เดี๋ยวเราจะเอากระมังอีกอันนึงใส่น้ำเพื่อล้างตัวนะคะ อันนี้มันเป็นน้ำสบู่ หอมแน่หัวต้องหอม
ดูดูเลย ฟองเยอะมากเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจับแล้วจับแล้ว บูบูปอย
โอ้
บูบูปอย นี่ไง <laughs> อย่าให้จับขอบได้เป็นอันขาด
บริการ นวดหัว
ชอบไหม
ชอบชอบไหม ชอบไหม แอะ
เปลี่ยนน้ำนะคะ นี่เป็นน้ำสะอาดเลย เรามาล้างสบู่ออกกันดีกว่า บูบู บูบูตัวใหญ่แล้วอะ
อืม
แต่ก็ยังเล็กกว่าแบบตัวอื่นที่อายุเท่าบูนะ ล้างคอ ล้างปากก่อน กินอาหาร
นี่มันก็ใช่นะนี่ให้ปล่อยแล้วนี่ปล่อยแล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่นี่ปล่อยอยู่ ไม่ได้รัดเลยนะ
เก่งมาก
เนี่ยไม่ได้รัด
นี่อยู่เองได้แล้ว มันกำลังแบบเคลิ้มเคลิ้มไงบู ล้างจมูกหน่อย ล้างปากโอเค happy ไหม
ก็อยากลองปล่อยเลยโยมกระโดดวะ
กระโดด โอเคขึ้นจากน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าเป็นผ้านี้วันนี้เราบูบูมาเช็ดตัว
อ่ะอยู่จับ
ปึ๊บ
จับให้อยู่เวลาจับ
ว้า เช็ดหาง นี่เป็นผ้านาโนนะทุกคนมันก็จะแบบซึมซับน้ำดีมากๆนะคะต้องเช็ดให้แห้งสนิทเห็นไหมขนเริ่มฟูแล้ว หอมไหม
หอม
มีคน request คลิปอาบน้ำเยอะมากนะคะจัดให้ เดี๋ยวตอนตะไบเล็บได้เห็นความทรมานของจริง นี่ฉันก็จะอาบน้ำบูบูกับพี่เลโอนะคะพี่เลโอจะเป็นกำลังสำคัญในการจับบู บูบูมาร์ชเมลโล่ เก่งมาก โรยแป้งด้วยจะได้หอมๆ โอ้ยขนฟูขนหูยาวมากแล้วอะ ขนหูขาวแล้ว
อ่ะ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  จับท้องมันไง
เสียงอย่างนี้คือเสียงแบบเสียงขู่นะจะกัด แก๊กแก๊กแก๊ก อ่ะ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 บูบู บูบูใจเย็นๆ บูบู นี่อันนี้เสียงนี้คือโกรธมาก
เป็นไร
นี่คือบูบูเวอร์ชันโหดนะ อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นๆบูบู คือแบบเขาจะมีเนื้ออยู่ใต้เล็บเลยนะทุกคนมันเลยจะตะไบยากนิดนึงเขาจะเสียวๆ
โบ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  ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม เป็นไร
เก่งมาก น่าดูแค้นมาก อ่ะอ่ะอ่ะป้าใจเย็นๆใจเย็น ตะไบได้ไม่ลึกมากนะ
โบ
แต่วันนี้ไม่ค่อยกำนะ
อ่ะอ่ะเจ็บอ่ะลูกเจ็บอ่ะลูกเจ็บอ่ะลูก เจ็บอ่ะลูก
แป๊บนึงนะ นิ้วก้อยแล้วนิ้วก้อยนิ้วก้อยสุดท้าย
จะกัดให้ได้อ่ะจะกัดจะกัด
เก่งมาก เก่งมากโบ
อยู่หนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอยู่เข้าใจไหมฮะ
มัชเมลโล่ไหม โอเคมือซ้ายเสร็จแล้ว
โกรธเหรอลูก โกรธไหม ไม่ไหวไม่ชอบไม่ชอบนะ
เก่งมาก ไม่ใช่บูนะอยู่ <laughs> บูโบ สุดท้าย มองไม่เห็น เก่งมาก อ่ะอ่ะอ่ะ
โกรธมาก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 
โกรธมากแม่ อ่ะมัชเมลโล่ก็โอเค โกรธมากโกรธที่สุด
อ่ะเดี๋ยว ขอมองตาหน่อยว่า
มองได้แต่ยากแป๊บนึงนะโบ ขอมือหน่อย อ่ะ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 ระวัง นี่คือฝันร้าย มือจบแล้ว
คงเหมือนเวลาเราไปหาหมอฟันตอนเด็กๆอะ
หืม
กัดไม่ได้อยู่เอาเลย
ใจเย็น อย่าดึงมือกลับ สบายก่อน ถ้าไม่จับโคนนิ้วนิ้วก็จะ ปล่อยเป็นฟรีสไตล์ ก็ดีนะไม่แรงเท่าแบบจับโคนเล็บอะ ว้ายยา แป๊บนึงแป๊บนึงบูบู เก่งมาก สุดท้ายแล้ว สุดท้ายฉันขอเอ่ยคำ
คำสุดท้าย
มาแล้วนั่นกันแล้ว
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เสร็จแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยไหมโบ คือแบบอาบน้ำมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แค่ตอนอุ้ยโบโบไม่เอานะ ดีดนะดีดนะ
ดีดนะดีดนะ ดีดนะ
เราต้องฝึกเขานะคะเพราะว่าไม่งั้นเขาจะคิดว่าการกัดมันแบบกัดได้อะไรเงี้ย
บูดีดนะ
โบโบอ่ะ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 โบโบ โดนดีดเลย
ดีดนะดีดนะ ดีดนะ ดีดนะ
อ่ะมัชเมลโล่หน่อย
ไปเสร็จแล้ว
อยู่ที่นี่แล้วอ่ะโบโบมัชเมลโล่รางวัลแห่งความสำเร็จนี่ มองเห็นปะเนี่ยไปดูทำมัชเมลโล่ตกไปแล้ว นิ่งเลย ขนฟูมาก หอมฟุ้ง แล้วก็อาบน้ำเสร็จนะคะให้บูเล่นไปก่อนเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดกรง บูบูนี่ของใครบูบู บูบู ของใคร ของบูเหรอ ฮะ